สวัสดีจ้า จะเอาหมูมาหมักใส่อัน หมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะทุกคน โอ้ย ลุกอีกแล้ว สิลุกลุกใส่กูก็เลยพูดเขาพูดออกนะ นี่นะคะ จะหมักน้ำปลาแล้วก็ใส่อันน้ำตาลน้อยนึง แล้วก็สิใส่ถุงค่ะทุกคน ใส่ถุงแบบว่า ที่นี่ถุงร้อนยายเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ยายก็เลยสิเอาถุงนี้มาใส่ หมักใส่อันน่ะน้ำปลาแล้วก็ใส่อันรสดีบ่มี เพราะว่ายายบ่ได้ซื้อรสดีมา เกลือก็บ่มี ใส่แต่น้ำตาลกับน้ำปลานะพี่น้อง แล้วก็ยายก็สิเอามาใส่ถุงนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็น เพราะว่าเอาออกมาเฮาสิล้างก็ล้าง บ่ล้างก็ได้นะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับยาย ยายก็เดี๋ยวออกมาล้าง ยายสีกถุง เป็นหยังคือสีกล่ะยาย เพราะว่าเฮาใส่บ่หลายเด้อพี่น้องพี่ นี่จ้า ใส่แบบนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้เอาออกมาแล้วเฮ็ดกับข้าวทีเดียวแล้วก็แล้วเลยนะพี่น้อง เพราะว่ามันสิอยู่ในซองแข็งเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดถุงจั่งซี้ แท้จริงยายจะใส่ถุงร้อนเด้อจ้า แต่ว่าถุงร้อนเบิด เหลืออยู่ใบเดียว จะไปทางไหนล่ะ ปลิวไปทางไหนล่ะ เหลือใบเดียวก็เลยใส่บ่ได้พี่น้องพี่ เอ้ย มันก็ปิดออกเนาะ นี่ แล้วก็ยายก็เอาไปใส่ซองฟรีซ แล้วเอาออกมากะ คันเฮาสิเฮ็ดกับข้าว เฮาก็ไปแช่น้ำคือส่ำนี่ พอดีเลยหม้อหนึ่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยแบบว่ายายก็สีกถุงมาใส่ นี่ คันเฮาสิทอดกะส่ำนี่ เอาออกมาแช่น้ำ ละลายน้ำแข็งค่ะพี่น้อง แล้วก็คันเฮาเอาออกมาจาก เฮาใส่ถุงใหญ่ เฮาออกมา แล้วก็มาละลายน้ำพี่น้อง มันก็สีดำเนาะพี่น้อง มันก็สีเน่าหั้นนะจ๊ะ มันก็สีเน่าเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เลยใส่ถุงเอาะเปาะไอแปะไปสิ ถุงยางยายก็ใช้หลาย ยายซื้อไว้ใส่นี่ละ แล้วก็ถุงร้อนปกติยายก็ซื้อบ่ได้ขาดเด้อจ้ะ แต่มันเบิด นี่ เวลาสิเฮ็ดกับข้าวหรือว่าสิเอาไปทอดหรือเอาไปผัดหยังซี้ก็เอาส่ำนี่ เอาออกมาถุงหนึ่งนี่ก็มาแช่น้ำให้มันละลายน้ำแข็งหยังซี้นะพี่น้องนะ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินก็แล้ว ถ้าเฮาใส่ถุงใหญ่จั่งซี้ เฮาออกมาแช่น้ำเบิดทีเดียวเนี่ย หมูมันก็สิเน่าพี่น้อง เฮาก็กินบ่ได้โดนเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็จะต้องแบบว่า ถนอมอาหาร เอ้า <laughs> โอ้ย เดี๋ยวสิไปซื้อถุงเขาบัดนี้ เอ้ย พี่น้อง บัดนี้เฮาต้องถนอมอาหารนะจ๊ะเนาะ เอา มันคือสีกบ่ได้ละบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ถุงยังคือมาเหนียวคักเหนียวแหน่แท้ คลิปนี้ก็สิยาวแหน่เด้อจ้ะเด้อ ก็มาทำตามนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเฮานี่ ซ้ำนี่ เฮาก็แบบว่า เบิดเลยนะแบบ ยามเฮาออกจากตู้เย็นนี่ เฮาสิเฮ็ดกับข้าว เฮาก็เฮ็ดซ้ำนี่ เฮาก็เอาออกมาแล้วก็มาแช่น้ำบัดนี้ คันเฮาใส่ถุงใหญ่ เฮาออกมาแล้วก็มาแช่น้ำแล้วก็มันสิดำพี่น้อง มันก็สิเน่าเนาะ หมูก็ได้ เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ อันนี้ยายมักแค่ใส่อันน้ำตาลกับน้ำปลาจ้ะ เพราะว่ารสดีบ่มี เพราะว่าเดี๋ยวเฮาออกจากอันนะ เอาออกจากนั้นเฮาก็ต้องเอามาล้างเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยบ่จำเป็นต้องใส่รสดีจ้ะ แล้วก็สิมาแกะกุ้งค่ะพี่น้อง กุ้งใหญ่ แกะกุ้งเด้อพี่น้อง บาดทีนี้ แกะกุ้งใหญ่ก็สิเฮ็ดคือเก่านะจ๊ะเนาะ กุ้งใหญ่ก็สิเฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้อง มาแกะกันเลยจ้า เดี๋ยวก็เฮ็ดคือเก่านั่นแหละจ้า